มีทั้งบทสรรเสริญคุณแห่งพระรัตนตรัย บทอวยชัยให้พร บางบทก็และผู้ร่วมพิธีที่เดินทางมาถึง ก็ขออนุญาตเรียนเชิญได้เข้ามาด้านใน อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง ปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะ เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
Kāme
สัพพะภยวินาสายะ ปะริตตัง บรูถะมัง หายะ สัพพะสัมปะติสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายะ
Gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ punaretīti. Vipassissa namo tassa cakkhumantassa sirīmato jotikaṃ yadi kālena sīlaṃ bhāveti bhāvanāṃ ābādhikā junā sāyaṃ gilānā dukkha sambhāvaye aparimāṇaṃ. Ativijato saṅgharājassa saṅgho parittaṃ bhaṇāma. Tassa tassa vatthuttayassapi namo sammā khemino hontu sabbe sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā ca suvaco ca muttu anati.
โอโณชยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ
Cando paṇṇaraso yathā, maṇi joti.
เราจะปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ซึ่งพันธุ์สัตว์น้ำส่วน ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตนำเรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการชุดที่ 2 ให้ท่าน ส่วนหนึ่งก็ถือว่าเป็นการชี้ชาจากแม่เขียวค่ะ เพื่อที่จะเป็นการไถ่ชีวิตของนะคะ ในวันนี้ขอขอบพระคุณชุดที่ 2 ค่ะ ชุดที่ 3 นะคะ ขออนุญาต
ไม่ แล้วไม่ได้ใช้ไมค์เหรอ
ผู้ว่ามาเธอต้องกินให้อร่อยกว่านี้นะ คุณ
หลังจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสระบุรีให้แก่โคทั้ง 5 ชีวิตนะคะ
ยากนะ ลูกมา
พี่เนต พี่เนต เจ้าของเขาอยู่ไหน
ป้อนโค ป้อนหญ้าให้แก่โคนะคะ หญ้าให้แก่โคที่ได้รับการไถ่ชีวิตเฉลิมพระเกียรติ